สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง YouTube ของ Nun Usedcar นะคะ ก็สำหรับช่องนี้นะคะ นุ่นก็จะมารีวิวรถครอบครัวให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอยู่นั่นเองนะคะสำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นสีขาวมุกตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Isuzu Mu-X นะคะ รุ่น หนึ่งจุดเก้า DVD นะคะ Navigator นะคะ ตัวนี้ได้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตปกติไม่มีล่าช้า ไม่มีแบ็คลิสต์นะคะ สามารถรู้ผลภายในวันได้เลยนะคะ และที่สำคัญ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองไปเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลย สำหรับด้านหน้าของเขานะคะ เป็นการตกแต่งกระจังหน้าด้วยโครเมียมนะคะ ตรงกลางก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์ของ Isuzu อยู่ตรงกลางนะคะเป็นตัวอักษร ห้า ตัวเรียงกันแบบนี้เลย และในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ สามขอไข่หอหีบ สี่หกสี่สี่ จังหวัดกรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้าย ต่อมานะคะที่ชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นหลอด แอล อี ดี เป็นเส้นรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ ครบเลย ต่อมานะคะที่ด้านล่างนะคะ ก็มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ใช้งานได้เป็นปกติเลย ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะสำหรับล้อเนี่ยคันนี้นะคะ เจ้าของคนเก่านะคะ ได้มีการเปลี่ยนนะคะมาเป็นล้อแม็กแต่งซิ่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นขอบ สิบแปด ใหญ่ๆเต็มซุ้มล้อกันไปเลยนะคะ แล้วก็การเลือกสีแม็กของเขานะคะถือว่าเป็นสีที่ไม่ดูโดดเด่นจนเกินไปนะคะ ถือว่าค่อนข้างเข้ากับตัวรถเป็นอย่างมากเลย รหัสยางนะคะของตัวรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ก็ดอกยางยังลึกยังหนาอยู่เลย สภาพค่อนข้างดี รายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะ ก็น็อตยึดทุกตัวอยู่ครบโครงสร้างเดิมๆมาต่อกันที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ ฝาครอบของกระจกมองข้างก็ทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ แล้วก็ที่ปลายกระจกมองข้างก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วย ตัวรถคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดด้วยนะคะ ก็ที่มีการติดตั้งมาให้แล้วนะคะ พร้อมใช้งานตรงรุ่นของเขาเลยเนาะเห็นไหมคะอ่าถัดมาที่มือเปิดประตูด้านนอกนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บานเลย แล้วก็มีการติดตั้งเบ้ารองมือเปิดตรงรุ่นของเขามาให้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน และในส่วนของขั้นบันไดนะคะ เห็นไหมคะว่ารอยถลอกรอยขูดขีดอะไรเงี้ยคือไม่มีเลยนะคะ ถือว่าเจ้าของคนเก่าเนี่ยดูแลรถได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะสำหรับภาพรวมด้านข้างที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือสีของตัวรถนั่นเองนะคะ นั่นก็คือสีขาวมุกนะคะ เป็นสีเดิมแท้ที่ออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ คมสันเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบ รับประกันเรื่องโครงสร้างว่าตัวรถไม่มีการตัดต่อและไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบดีเซลนะคะนี่เป็นเครื่องสามเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะนี่การออกแบบดีไซน์นะคะ ค่อนข้างที่จะดูทันสมัยนะคะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยนะคะ รวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของด้านบนหลังคานะคะ จะมีในส่วนของครีบฉลามนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงาน ด้านหลังก็มีการตกแต่งสปอยเลอร์น้อยๆด้านท้ายนะคะ เป็นสีดำนะคะ ค่อนข้างตัดกับสีขาว แล้วก็ตรงกลางนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ และในส่วนของกระจกบานด้านท้ายนะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้านะคะ มาให้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมใช้งาน และที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลย ถัดมาในส่วนของคิ้วฝากระโปรงด้านท้ายนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะ ต่อมานะคะด้านซ้ายนะคะ มุมด้านซ้ายก็จะมีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้อันนี้จะเป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ Isuzu มาพร้อมกับตัวครบรอบ หกสิบ ปีเลยนะคะ ได้สีขาวมุกและที่สำคัญได้เป็นตัวพิเศษครบรอบ หกสิบ ปี ส่วนที่มุมด้านขวานะคะ อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ Mu-X นั่นเองนะคะ เห็นไหมนี่อ่าเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ของเขาเนี่ยมีการติดตั้งสเกิร์ตนะคะ เป็นเมทัลลิกสีเทามาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่ารถนะคะค่อนข้างหายากกันเลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอนะคะ มีการติดตั้งกล้องถอยหลังนะคะ มาจากโรงงานในส่วนของตรงนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ หรือว่าประตูด้านหลังเนาะเนี่ยสำหรับตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องสำหรับเก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ นี่นะนี่เปิดให้ดูเลยนะคะ อ่าจะเป็นช่องเก็บของนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยเนาะแต่ถ้าสัมภาระเยอะนะคะ ตัวเบาะแถวที่สามเนี่ยสามารถพับเอนนอนไปด้านหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงตรงด้านซ้ายเนี่ยค่ะจะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟมาให้ด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนั่นเองนะคะ สำหรับน็อตด้านหลังนะคะ ประตูด้านหลังเห็นไหมคะว่าน็อตเป็นสีขาวสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับนะคะ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบเลยนะคะ เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มาจากโรงงานพวกนี้อยู่ครบเลย ขอบยางห้องเก็บสัมภาระก็ประตูด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่เคยโดนชนนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายไม่เคยถอด ไม่เคยเปลี่ยน แล้วก็ไม่เคยนำไปทำสีด้วยนะคะอ่านี่นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะสอนวิธีการพับเบาะนะคะ ก็ดึงมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถพับเบาะไปด้านหน้าได้เลยนะคะนี่เห็นไหมแล้วก็พับได้ค่อนข้างเรียบเลยนะคะ ถือว่า สภาพค่อนข้างดีนี่พอพับออกไปนะคะเห็นไหมคะว่าพื้นที่เนี่ยจะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะคะเวลาพับไปก็คือจะเรียบเสมอกับช่องเก็บของเลยนะคะ อ่าไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันต่อนะคะในส่วนของภายในนะคะของตัวรถคันนี้นั่นเองนะตามเราเข้าไปดูพร้อมๆกัน สำหรับตัวรถคันนี้นะคะภายในเขาเป็นการตกแต่งด้วยสีเบจนะคะนี่ภายในสีเบจสีทูโทนตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะคะมือเปิดประตูด้านในนะคะทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะตรงนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานเนาะ จะมีในส่วนของตัวล็อกกระจกนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกเนาะแล้วก็กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่ด้านล่างมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำให้ด้วยนะคะต่อมานะคะที่ภายในนะคะนี่เห็นไหมคะจะมีในส่วนของนี่นะคะปุ่ม auto start เนาะตรงนี้นะคะแล้วก็ที่ฝาผูกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างเป็นแบบระบบไฟฟ้าแล้วก็จะมีในส่วนของโหมดการลื่นไถลนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Cruise Control นั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันอ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูเลขไมล์ให้ดูกุญแจก่อนนี่เห็นไหมคะว่าของเขาเนี่ยเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะมาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นั่นเองนะคะก็เหยียบเบรกกดปุ่มนะคะสตาร์ทได้เลยนะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นรถปี สองพัน สองพันสิบเจ็ด นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะคะห้าสิบห้ากิโลซึ่งถือว่าเลขไมล์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะไม่ได้เขียนไม่ได้กอไมล์เลย แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะคะจะเป็นจอ Android สัมผัสทัชสกรีนนะคะเป็นตัว ดี วี ดี นะซึ่งตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของ Navigator ด้วยนะคะเป็นระบบทิศทางนำนั่นเองนะคะตรงนี้ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยแล้วก็เวลาเรานะคะเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะจอตัวนี้ก็เป็นจอแสดงผลของกล้องมองหลังด้วยนะคะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนเรียลไทม์เลย ต่อมาระบบแอร์นะคะ ระบบแอร์ของเขาเป็นแอร์ออโต้นะคะก็ปรับความเย็นความแรงอัตโนมัติเลยแต่ว่าถ้าไม่ทันใจนะคะเราก็สามารถปรับเองตามใจชอบได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวเกียร์นะคะตัวเกียร์นะคะจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับค่อนข้างง่ายอ่านุ่นให้ดูราคาป้ายหน้ารถกันก่อนเลยนะคะคันนี้ราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน นะคะแต่ว่าซื้อ ซื้อรถกับนุ่นในคลิปนี้นะคะตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ในส่วนของตัวเบาะของเขานะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะเห็นไหมให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้านะคะภายในสภาพค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะและที่สำคัญนะคะตัวรถคันนี้มีแอร์แบ็กให้ด้วยจำนวนหนึ่งคู่หน้านั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ของเขาก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยสามารถดึงออกมาได้เลยนะคะ จะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยมีพื้นที่นะคะ วางพนักแขน วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ด้วยนะคะ ด้านล่างมีแผ่นทางรองเท้ามีเป็นถาดเลย แล้วก็มีช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลัง ส่วนตรงกลางนะคะนี่จะมีในส่วนของจอด้วยนะคะ ก็เพื่อเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เป็นออปชันที่มากับตัวรถทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะคะ ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะคะ และสุดท้ายนะคะที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูเลยนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นั่นเอง สำหรับเครื่องยนต์นะคะของเขาเนี่ยของเขาได้เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ นะคะขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า นั่นเอง ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดนะคะ ทุกทุกอย่างเดิมแท้จากโรงงานน็อตฝากระโปรงสีขาวสีเดิมไม่มีรอยถลอกน็อตแก้มก็สีเดิมนะคะ เห็นไหมอ่าแผ่นเพลทนะคะที่ติดอยู่ที่คานนะคะ สภาพค่อนข้างดีสมบูรณ์นะคะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คที่คานทุกจุดอยู่ครบน็อตที่คานก็เป็นสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ สภาพค่อนข้างดีสมบูรณ์แต้มสีที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบทุกสีทุกจุดเลยนะคะ ซึ่งเราเนี่ยการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่า ทุกอย่างนะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญเรามีวารันตีนะคะ คุ้มครองคุณลูกค้าให้ถึง หก เดือนนะคะ ครอบคลุมถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายการกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างกับตัวรถเข้ามาใหม่นะคะ ที่นุ่นรีวิวให้ชมในคลิปนี้นะคะ กับ Isuzu Mu-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า DVD นะคะ ขับ สอง ปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ ก็ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ